ครับ ก็วันนี้ จะขอพูดถึงบางเรื่อง ที่ยังไม่ได้อธิบายในเรื่องของโซคอนกับกรดอะมิโนกับ TE นะฮะเรื่องแรกก็คือโซคอน หลายคนอยากจะรู้ว่าโซคอนคืออะไร ทำมาจากอะไรอย่างงู้นอย่างนี้นะฮะ ผมจริงๆ ผมฟังแล้วผมก็อึดอัดเพราะว่าจะรู้ไปทำไมเพราะว่าพวกเราเวลาไปซื้อ วัสดุ ทางการเกษตรนะฮะไม่ว่าจะเป็นยูเรียหรืออะไรพวกเราก็ไม่เห็นสงสัยเลยว่าโอเคยูเรียมันคืออะไร มันทำมาจากอะไร นะ แต่ไม่เป็นไร นะผมก็จะบอกคร่าวๆว่าโซคอนก็คือแร่ที่ดีไม้ ที่มาผ่านกระบวนการทางฟิสิกส์กับเคมี นะฮะ เพื่อให้เกิดคุณสมบัติ นะ ที่จะนำมาทำวัสดุฟื้นฟู ดินนะฮะหรือ วัสดุอะไรก็ช่างที่ใส่ลงไปในดินแล้วเนี่ยทำให้ดิน ฟื้นตัวและมีประสิทธิภาพนะครับ เพื่อตอบสนองการเจริญเติบโตของพืช นะครับ เพราะแม้กระทั่งนักวิชาการของกรมกองต่างๆที่เราเคยไปร่วมงานด้วยเอาไปตรวจวิเคราะห์เอาไปอะไรนะฮะเอาแร่ดังกล่าวไปตรวจวิเคราะห์หรืออะไรเขาบอกว่าโซคอนก็คือทรายดีๆนี่เอง นะฮะแต่ตลอด20 กว่าปีอะนะตั้งแต่ปี 47 บ้างถ้าผมจำไม่ผิด 43 หรือ 47 เนี่ย นะจนถึงปัจจุบันนี้ มันก็มีคำถามเหมือนเดิมจากนักวิชาการว่าโซคอนมันก็คือทรายดีๆนี่เองเราก็เอาทรายเราก็เอา แร่ที่ดีไหม มาใช้นะฮะบอกก็ผมก็เห็นหลายคนก็ไป สั่งแร่มาบดแล้วมาใช้ก็ไม่เห็นทำได้อย่างที่ PRM เขาทำกันได้นะฮะเพราะฉะนั้นพวกเรา ผมจะขอว่าไม่ต้องไปสนใจอะไรก็ช่างที่ทำให้ พวกเราเนี่ยนะทำให้พวกเราเนี่ยสามารถนำวัสดุฟื้นฟูดินเนี่ยไปนำโซคอนไปใช้กับวัสดุฟื้นฟูดินแล้วก็ สามารถทำให้ดินเนี่ยนะมีคุณสมบัติตามที่ เราคุยไว้นะหรือฟื้นตัวจนกระทั่งตอบสนองการเจริญเติบโตของพืชได้นะแค่นี้พอแล้ว นะครับเพราะฉะนั้น ถ้าจะถามแบบถ้าจะตอบแบบกวนๆก็คงต้องตอบว่าโซคอนก็คือทรายดีๆนี่เอง นะครับ เพราะฉะนั้นก็โอเคสำหรับโซคอนนะฮะส่วนรายละเอียดลึกๆนะส่วนรายละเอียดลึกๆเนี่ยผมมีลงบ่อยๆว่า คุณสมบัติของโซคอนเนี่ยมันมีอะไรมั่ง นะครับ นะส่วนกรดอะมิโน นะหลายคนพอได้กรดอะมิโนมาก็เอ้ยนี่ทำได้นี่ทำเองได้หลายคนที่ผมสอนอยู่แล้วกลับไปก็ไปเอาน้ำหมักปลาน้ำหมักอะไรนะฮะรวมทั้งกรมกองต่างๆเขาก็บอกว่าน้ำหมักเขาใช้ได้ ก็ทำไม่ได้ฮะ นะผมยืนยันว่าไม่ได้ นะครับ ไม่ได้นะครับเพราะ มันคนละอย่างกัน นะฮะไปต่อเชื้อได้ไหม ไม่ได้ นะฮะผมไม่ได้วางยาหรืออะไรนะฮะ แต่สิ่งที่ผมอยากจะบอกทุกคนว่าหลักและวิธีการที่ผมทำให้เนี่ยมันถูกที่สุดแล้วนะฮะถูกกว่าคุณไปใช้ปุ๋ยใช้อะไรที่คุณเคยใช้กันอยู่ถูกที่สุดแล้วไม่ต้องดิ้น นะถ้าคุณจะดิ้นฟังผมนิดนึง นะ คุณทำตรงนี้ให้ได้ก่อน แล้วฟื้นตัวจากการทำเกษตร นะ แล้วฟื้นตัวจากการทำเกษตรให้ได้ก่อน แล้วเสร็จแล้วคุณจะมาคิดลองคิดศึกษาคิดอะไรคุณค่อยคิดทำ นะเพราะ ถ้ามันง่ายอย่างที่คุณคิดหรือมันใช่อย่างที่คุณเข้าใจ นะ คง นักวิชาการหลายคนคงไม่ต้องเรียนสูงนักวิชาการหลายคนคงไม่ต้องค้นคว้านักวิชาการหลายคนคงไม่ต้องวิจัยนะก็มองเสร็จก็เอามาทำกัน นะจบ นะครับตอนนี้อีกเรื่องหนึ่งก็คือ TE นะฮะ TE ก็อย่างที่ผมบอกนะฮะ ทุกคนอาจจะมองว่ามันหยาบ แต่มันแพ็คทุกอย่างไว้ในนั้น นะ ธาตุต่างๆธาตุย่อยธาตุเสริมต่างๆที่พืชต้องการมันอยู่ในนั้นหมด นะแล้วหลายคนบอกว่าเอามันใส่รวมกันอยู่เนี่ยมันก็ไปไอ้นี่กันเองหรือว่าใส่ลงไปในดินแล้วมันจะมีปัญหานู่นปัญหานี่ ทุกคนเชื่อผมอย่างหนึ่งก็คือถ้าดินมันฟื้นตัวดินมันฟื้นตัวดินมันสมบูรณ์ นะทุกคนไม่ต้องไปกังวลเรื่องพวกนี้ เพราะว่า น้ำเนี่ยมันไม่ใช่ตัว ทำละลายสารพวกนี้ นะแต่มันเป็นจุลินทรีย์กลุ่มจุลินทรีย์ที่มันสามารถผลิต เอนไซม์ นะ แล้วเอนไซม์พวกนี้เนี่ยหรือว่า เอนไซม์พวกนี้มันไปทำให้ เกิดการแตกตัวของธาตุอาหาร นะ แล้วตรงไหนที่จุลินทรีย์กลุ่มนี้อยู่เนี่ยนะ มันจะควบคุม pH ดิน ให้เหมาะสมกับการปลดปล่อยแร่ธาตุอาหารเหล่านี้ เพราะฉะนั้นผมออกแบบไว้เพื่อให้เกิดค่าใช้จ่ายที่ต่ำสุด ให้เกษตรกร นะ เพราะฉะนั้น พวกเราไม่ต้องไปสนใจตรงนี้ก็คือมีหน้าที่ใช้ไปแต่เวลาจะใช้ นะ หน้าตี๋ๆอย่างนี้หลายคนก็มองว่า เป็นเซลล์ขายยาเปล่าหรืออะไรเปล่า นะผมไม่มีอาชีพค้าขายทางการเกษตรเลย นะผมมีธุรกิจของผมเอง นะแต่ผมชอบค้นคว้าและผมชอบทางเกษตร นะครับเพราะฉะนั้น หลักที่ผมคิดขึ้นมาผมไม่ได้คิดด้วยบนความโลภ แต่ผมคิด นะที่จะหาคำตอบ นะดังนั้นหลักและวิธีการของผมนี่ก็คือหลักวิธีการที่ ผมคิดว่า มั่นคงที่สุดแล้วก็เหมาะสมที่สุดสำหรับเกษตรกรละ นะเพื่อให้เกษตรกรได้ใช้ ของบางสิ่งบางอย่างที่ มันถูกที่สุดต่ำที่สุด นะและได้ผลที่สุดแล้วดีที่สุดนะครับเพราะฉะนั้น คำตอบที่ <coughs> วันนี้ที่ผมมาพูดให้ฟังเนี่ยนะคงตอบความย้อนแย้งในความรู้สึกพวกเรา นะ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะทำ พอฟังเสร็จปุ๊บ ลองเชื่ออาจารย์เขานิดนึงว่า เขาเป็นอย่างนี้จริงนะ ก็ <coughs> พวกเราก็เอาง่ายๆอย่างนี้ก็คือ ทำนิดนึงก่อน แล้วถ้ามันได้ผลอย่างที่ผมพูดหรือผมบอกนะพวกเราค่อยขยาย นะ อย่างสวนหนึ่งมีประมาณสัก100 ต้นเนี้ยเราทำสัก5 ต้น10 ต้น มากสุดก็เกินอย่าเกิน20 ต้น ทำไปสักพักหนึ่ง นะ จนกระทั่งเราพอใจเราค่อยขยาย นะ เราการให้ทำแค่นี้เนี่ย นะเราสามารถมีกำลังทรัพย์ที่จะทำได้2มีเวลาที่จะทำให้มันครบขอบหมุนเวียนได้ นะเพราะฉะนั้นเราก็จะชัดเจนกับการทำการใช้วัสดุ เหล่านี้ นะเพราะที่แล้วมาพวกเราเนี่ยพอเขาโฆษณาว่าอะไรดีพวกเราใช้ทั้งสวนทั้งแปลง ใช้ไปแล้วก็ไม่รู้ว่าดีไม่ดี นะแล้วที่เห็นมันเขียวขึ้นดีขึ้นเนี่ยนะล้วนแต่ฮอร์โมนล้วนแต่การเร่งไนโตรเจนทั้งนั้นเลย แล้วมันไม่ทำให้พืชดีขึ้นเลย กลับทำให้พืชอวบอ้วนโรคและแมลงถามหา นะครับโอเคนะ วันนี้ก็คงจะ พอแค่นี้นะครับ